กลางตลาดณเมืองเทียนเฟิงข้ามีเปลวเพลิงจากสัตว์อสูรที่เป็นสัตว์อสูรเวทหายากมากมายท่านลูกค้า ดูนี่สิครับมีกระทั่งระดับ5ชั้นสวรรค์ของเสือสีชาติมันคือเปลวเพลิงอสูรที่มีชีวิตยาวนานและแข็งแกร่งมากนักและนี่ก็เป็นราคาที่ถูกมากท่านอย่าพลาดเชียวนะ เจ้าบอกว่านี่มันแข็งแกร่งและมีชีวิตยาวนานมากสินะนี่มันเหมือนพวกแมวข้างถนนเลยไม่ใช่หรือไงพูดอะไรไร้สาระเช่นนั้นถ้าหากเจ้ายังไม่รู้อะไรเจ้าลองดูนี่มันคือเปลวเพลิงอสูรระดับสูงชัดๆอย่ามากวนการค้าให้มากนักหากยังไม่เชื่ออีกก็ดูสีนี้สวยงามแค่ไหนแหกตาดูซะบ้างนะนี่เจ้าเป็นใครถึงได้อธิบายอะไรผิดๆแบบนี้ เสือสีชาติเปลวเพลิงอสูรนั้นแท้จริงคือเพลิงทมิฬสีชาติไม่ใช่สีส้มแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งของพวกนี้มันก็ไม่ได้เป็นสัตว์อสูรที่หายากอะไรมากนักมันเป็นแค่เต่าและอีกอย่างอยู่ขั้นระดับสี่ยังไม่ถือว่าเป็นเปลวเพลิงอสูรด้วยและนั่นงูเหลือมเกราะทองแต่สีเปลวเพลิงหมองคล้ำลงไปแล้ว แสดงว่ามันตายมานานอีกทั้งอายุก็ยังมากอีกด้วยหลินเหยียน เจ้ากล้ามาหลอกน้องข้าแบบนี้เจ้าอยากตายนักหรือไงฮ่าค่ะข้ามีสัตว์อสูรท่านผู้กล้าระดับสูงอยู่จริงๆนะข้าขอสาบานด้วยสัตว์จริงฮ่าฮ่าเยี่ยมไปเลยฮ่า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 เจ้าไปที่ไหนเหรอตอนนั้น ข้าไม่เห็นเจอเจ้าเลยดีจริงๆที่ได้พบเจ้าอีกครั้งขอบคุณเจ้าจริงๆที่ช่วยข้าเอาไว้เฮ้ยเยยเจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าเจ้าอยู่ที่ไหน เจ้าไม่รู้หรือว่ามีคนมากมายเท่าไหร่อยากให้เจ้าตาย หลังจากปรมาจารย์เฟิงจากไปตำหนักทั้งสี่ต่างก็ยกเลิกการแข่งอย่างกระทันหันดูเหมือนว่าปรมาจารย์เหลยจะไม่พอใจกับการชำระหนี้ของเจ้ามากนักเขายังคงคิดแก้แค้นอยู่เป็นแน่หลังจากนี้ ชนเผ่าวิหกเพลิงก็น่าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้อีกด้วยระวังไว้ให้ดีละ หน้ากากของเจ้าไปไหนแล้วไม่ใส่มันไว้หน่อยรึก็ได้ก็ได้ดูเหมือนว่าช่วงนี้ข้าคงต้องสวมหน้ากากไปก่อนสักพักละนะจริงสิข้าสนใจในการแข่งปรุงโอสถณเมืองโอสถเจ้าอยากจะไปไหม เยี่ยมเลยสิบังเอิญเกินไปแล้วที่บ้านของหลิวฉิงก็อยู่ใกล้เมืองโอสถข้ากำลังคิดจะไปเยี่ยมเขาอยู่พอดีแต่มันต้องผ่านรูหนอนมิติในเมืองเทียนเฟิงเสียก่อนก่อนที่จะไปส่วนกลางได้ ข้าได้ซื้อเรือผ่านมิติมือสองมาไว้แล้วเราน่าจะไปด้วยกันได้ เยี่ยมเช่นนั้นก็ไปกันเถอะระหว่างการเดินทางในมิติดูเหมือนว่านี่น่าจะเกินกับคำว่ามือสองไปแล้วนะเจ้ามั่นใจหรือว่านี่ไม่ใช่มือ7 8 9 5 5แน่นอนข้าเพิ่งซื้อมันมาจากคนก่อนเลยนะเอาละข้าจะปล่อยให้มันควบคุมเองละกันระหว่างข้าเวลาไปถึงส่วนกลางเรามาเล่นไพ่กันเถอะ ไม่ละข้าไม่เล่นหรอกข้าเอาเวลาไปฝึกเปลวเพลิงปรับแต่งมันดีกว่าเจ้าเล่นไปเลยจะให้ข้าเล่นคนเดียวได้ยังไงเล่าก็ได้ถ้าหากเจ้าอย่างฝึกเจ้าก็ฝึกให้คุ้มค่าละข้าไม่เล่นก็ได้ไปนอนดีกว่า1 เดือนต่อมาหย่นที่ภาคกลางเมืองเทียนฮวงจุดรวมพลเดินทางใหญ่ในที่สุดเราก็ถึงพื้นที่ภาคกลางเสียทีต่อไปเราจะเฮ้ยเยย สหายน้องงองอเจ้าเป็นอะไรเนี่ยฝึกหนักเกินไปงั้นหรือ ฮ่าฮ่าใจเย็นใจเย็นสหายพี่ข้าสบายดีมากข้าสำเร็จการรวบรวมเปลวเพลิง3ชนิดของเปลวเพลิง3อสูรเรียบร้อยเปลวเพลิงแห่งชีวิตฮ่าแอะเจ้าทำมันได้ในระยะเวลาแค่เดือนเดียวเนี่ยนะสุดยอดไปเลยฮ่าฮ่า ข้าอะนะเป็นจอมคนที่แข็งแกร่งมาแต่ไหนแต่ไรแล้วการจะสร้างเปลวเพลิงชีวิตขึ้นมาได้ข้าแค่เพียงผสมเล็กผสมน้อยเพลิงดอกบัวก็ขึ้นมาตราบเท่าที่ข้าจะทำได้แล้วและอีกอย่างข้าก็ยังสามารถ นำมันมาเผาศัตรูให้ระเบิดมอดไหม้ได้เพียงพริบตาในที่สุดข้าก็ใกล้ได้พบกับซุนเอ๋อแล้ว ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ยังไงไม่รู้แฮะเอาเถอะเอาเถอะถึงเวลาไปหาหลิวชิงแล้วหยุดพื้นที่นี้ห้ามเข้านี่คือพื้นที่นักโทษส่งมอบทางรูหนอนมิติหือทำไมคนมากมายต้องถืออาวุธไว้ด้วย สู้กันอยู่อย่างนั้นหรืออะนั่นมันหลิวฉิงตระกูลเฉิงผู้อาวุโสเฉิงเหยามีคำสั่งจากหุบเขาเพลิงโชติช่วงใครก็ตามที่สามารถหานักปรุงโอสถระดับสูงได้จะได้รับสิทธิ์ดูแลจัดการกับรูหนอนตลอด3 ปี ถ้าหากตระกูลหลิวรู้สถานที่ดีนักแล้วล่ะก็มอบให้เราโดยเร็วจะเป็นผลดีกับทางนั้นนะเกินไปแล้วตระกูลหลิวของเรานั้นกำลังหานักปรุงโอสถก็จริงแต่เราต้องการเวลามากกว่านี้ เราไม่มีเวลามากพอแล้วหัวหน้าของหุบเขานั้นจำเป็นต้องใช้นักปรุงโอสถระดับสูงและจำนวนยามากมายนักใครเล่าจะมารีรอได้อีก หัวหน้าหลิวเองก็ทราบถึงกฎดีหากผู้ใดสามารถควบคุมจัดการได้ก็จะมีสิทธิ์ควบคุมรูหนอนมิติได้ถึง3 ปีหุบเขาเพลิงโชติช่วงผู้อาวุโสชวีหั่ง5555หากแพ้แล้วก็คอยถอยไปจะดีกว่านะ ตอนนี้ตระกูลหลิวผิดข้อตกลงและความสามารถก็ไม่มีสู้ส่งมอบให้ตระกูลเฉิงจัดการกับเทียนฮวงนี้เสียเถอะบัดซบนายน้อยสู้กับมันเลยฆ่ามันเลยยังดีกว่าสู้หรือเจ้าจะสู้กับพวกเราตระกูลเฉิงจริงๆหรือ ตระกูลเฉิงผู้หานักปรุงโอสรสระดับ6ได้หากคิดว่าจะสู้แน่จริงก็หาคนมาโค่นล้มท่านเจิงจะดีกว่านะเฮ้ยเฮ้ยเจ้าหนวดจิ๋มนั้นแค่เอาชนะตาเท่านั้นใช่ไหมหลินเหยียนเจ้ามาทำอะไรที่นี่กัน เป็นแค่ระดับ6ทำมาคุยปัดโทมาเจอกันหน่อยสหายน้องข้าระดับนักปรุงยาไม่ใช่สิ่งที่ควรท้าทายนะหากปากเจ้าอยากตายนักข้าก็จะสงเคราะห์ให้นี่คือระดับนักปรุงยาขั้นที่6รับรู้ไว้ซะ อันตรายหลบเร็วผะผู้อาวุโส อายาฮายาย่าย่าเขาต้านมันได้เยี่ยมไปเลยนั่นมันเกราะลมปราณทำไมถึงต้านเป็นไปได้ยังไงเขาไม่ใช่นักปรุงโอสถนี่อากอาจารย์เจองงทำไมท่านถึง ลมปราณของใครกันแข็งแกร่งยิ่งนักสามารถก่อรูปเป็นพายุหมุนได้เลยนะนี่ โทษทีโทษทีข้าควบคุมพลังไม่ค่อยได้เท่าไหร่พอดีเก่งเกินคาดข้านี่แหละนักปรุงยาที่ตระกูลหลิวเชิญชวนมาอยากจะรู้จักกันมากกว่านี้ไหมระดับ7นักปรุงโอสถแถมยังอยู่เต่าบรรพบุรุษ ข้าคือเหยียนเซี่ยวตระกูลหลิวเชิญชวนข้าให้มาที่นี้ต้องขอโทษด้วยพอดีรูหนอนมิติเกิดปัญหานิดหน่อยข้าเลยมาสายอดะเจ้าเจ้ากล้ามากนักที่ทำแบบนี้ เจ้าบอกได้ไงว่าตัวเองไม่รู้เรื่องที่แท้ก็เตรียมนักปรุงโอสถเอาไว้เจ้ามันสับปลับผู้อาวุโสแข็งใจเอาไว้ก่อนครับนายน้อยของพวกเราสุดยอดไปเลยช่างวางแผนการไกลได้เยี่ยมนัก ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเห็นที่จะมีท่านแต่เพียงภูมิปัญญาเช่นนี้ผู้เดียวนี่เจ้านั้นน่ะคือเซี่ยวเหยียนหาว่าไงนะเจ้านั้นก้าวไปสู่ระดับบรรพบุรุษแล้วหรือ ใช้เวลาแค่ไม่กี่ปีผิดมนุษย์เกินไปแล้วข้าคิดว่าตระกูลหลิวผู้อาวุโสฉีฮั่วคงชนะแล้วกระมังในเวลานี้ สัญญาก็คือสัญญาเช่นนั้นก็ให้สิทธิ์ควบคุมรูหนอนมิติแก่ตระกูลหลิวเป็นเวลา3 ปีนับจากนี้ ส่วนสหายเหยียนเซียวเราจะไปที่หุบเขาเพลิงโชติช่วงเลยหรือไม่แน่นอนในตอนแรกข้าได้บรรลุถึงการแปรเปลี่ยนของเปลวเพลิงเลยทำให้ข้าสามารถมีท่าสุดยอดเก็บไว้ใช้งานได้เสมอ ถ้าหากข้าไปครั้งนี้ก็จะมีโอกาสที่สองที่ข้าจะได้แปรเปลี่ยนทักษะขั้นสุดยอดไปอีกขั้นนับว่าเป็นกำไรดีเยี่ยมที่จะไปผจญโลกเปลวเพลิงเช่นนี้ฮีฮีฮีฉีฉี ผู้อาวุโสฉีหัวช้าหน่อยช้าหน่อยเร็วเกินไปแล้วไม่ได้เราต้องรีบไปให้ไวกว่านี้อาจ้ากบดูนั่นนั่นคือหุบเขาเพลิงโชติช่วงที่อยู่ตรงหน้าเราฮะในที่สุดก็ถึงสักทีอุแหวะแอะ เข้ามาใกล้ข้านี่คือทางเข้าหุบเขาเพลิงโชติช่วง กำแหงลมปราณหนาแน่นเหอเหอนั้นคือกำแพงลมปราณที่ถูกสร้างโดยผู้เชี่ยวชาญระดับปรมาจารย์ถูกสร้างมาเพื่อน้องกันการโจมคือที่แม้แต่ระดับมหาวีรชนก็ยังไม่อาจทำลายนี่คือโลกของพวกเราโอ้สุดยอดยิ่งนัก หุบเขาเพลิงโชติช่วงช่างราวกับเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางมากนักไม่ทั้งหมดหรอก สิ่งนี้ยังไม่อาจเทียบได้เท่ากับความสามารถของระดับเสมือนเทพที่เราทำได้ก็มีเพียงแค่จุดเพลิงไม่ให้มอดไหม้เท่านั้นก็ยังนับว่ายอดเยี่ยมและสวยงามอยู่ดีข้าขอถามหน่อยหัวหน้าของหุบเขาเพลิงโชติช่วง ต้องการนักปรุงยาระดับสูงเช่นข้าทำไมกัน เรื่องนั้นมันหากจะเล่าก็ยาวยิ่งนักหัวหน้านั้นชื่นชอบการปรุงโอสถและเขาฝันอยากจะเป็นนักปรุงโอสถแม้ว่าเขาจะได้รับมรดกจากมังกรอัดนืนพเก้าที่สืบทอดมารุ่นต่อยุ่นของหัวหน้าในหมู่หุบเขาเพลิงอสูรก็ตามแต่ว่า เขาก็ไม่มีความสามารถมากพอที่จะควบคุมหสัมคลื่นพลังได้เขกอยากใคร่รู้และทำทุกวิถีทางจนกระทั่งเป็นถึงระดับมหาวีรชนช่างเป็นคนที่หมกมุ่นโดยแท้ แต่ถึงอย่างไรหัวหน้าก็มิเคยลดความพยายามจนถึงตอนนี้เขาก็สนใจการปรุงโอสถด้วยเปลวเพลิงที่แท้จริงของเขาอย่างมุ่งมั่น เช่นนี้แล้วหัวหน้าก็เลยตามหาเหล่านักปรุงโอสถระดับสูงให้มาช่วยปรุงโอสถถึงสองคนเพื่อมาช่วยเหลือเขาแบบนี้ยังไงเล่าแล้วแบบนี้จะมีการเลือกหรือเปล่า เหอเหอใจเย็นก่อนสหายข้ามั่นใจในตัวสหายน้อยเช่นเหยียนเซียวอยู่แล้วการทดสอบนั้นแค่เล็กน้อยยิ่งนักไม่อันตรายมากนักหรอก อากไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน เจ้าโง่เง่าพวกนี้ยังไม่อาจต้านทานเพลิงมังกรอัศนีนพเก้าได้เสียด้วยซ้ำนี่หรือนักปรุงโอสถระดับสูงทั้งหน้าแห่งหุบเขาเพลิงโชติช่วงเหอเหอไม่อันตรายหรือนี่ฮะแฮม เอาละเช่นนั้นต่อไปก็ตาข้าที่จะทดสอบเปลวเพลิงที่แท้จริงแล้วผู้อาวุโสสำนักนอกของหอโอสถผู้อาวุโสเซียงนั่นมันอะไรกันนั่นคลื่นพลังนักปรุงโอสถระดับ7หอโอสถช่างเหนือความคาดหมายยิ่งนัก ข้าเกรงว่าเปลวเพลิงอสูรระดับ6ห้วงทะเลลึกเช่นนั้นมันจะไม่อังต้านทานเปลวเพลิงของมังกรอสนีนพเก้าใต้ไม่ต้องขออภัยตัวดูเหมือนว่าข้าไม่ได้แล้วจะช่วยเหลือท่านช่างน่าผิดหวังยิ่งนักผู้อาวเชียวมีนักปรุงโอสถมากมายก็ยังไม่อาจผ่านเช่นนี้ก็เหลือแต่ปรมาจารย์ฮวนที่มีเปลวเพลิงอสูรเป็นหลักแก่นแล้วล่ะ แต่ทว่าการจะใช้เปลวเพลิงแบบนั้นมาต้านทานการทำโอสถแล้วมันก็ผู้อาวุโสสำนักนอกของหอโอสถปรมาจารย์ฮวนท่านหัวหน้าหุบเขาข้าเจอบุคคลที่เป็นถึงปรมาจารยะเช่นกันครับ นักปรุงยาระดับปรมาจารย์หรือหน้าขันหนึ่งในพวกเรามากมายต่างก็เป็นนักปรุงยาระดับ6และ7ก็ยังไม่อาจต้านทานระดับพลังของหัวหน้าได้เสียด้วยซ้ำข้าคิดว่าผู้อาวุโสฉีฮั่วจะตัดสินใจผิดพลาดแล้วล่ะนะถ้าหากนั่นเป็นนักปรุงโอสถระดับปรมาจารย์แล้วจริงข้าเองก็ต้องเป็นระดับปรมาจารย์ได้เช่นกันเจ้านี่เพ้อ ผู้อาวุโสฉีฮั่วอย่าหาได้สนใจขยพันนั้นไม่ท่านหัวหน้าหุบเขาเชิญทดสอบข้าเลยดีกว่าว่าข้าเป็นของจริงหรือของเล่นกันแน่ประเสริฐช่างเป็นเด็กหนุ่มผู้หาญกล้ายิ่งนัก เช่นนั้นข้าก็จะให้เจ้าทดสอบพลังข้าอย่างเต็มที่เชิญรับมือชูข้าเองก็ไม่ขอเกรงใจละกันนะกรากอเยะเปลวเพลิงกระเจิดฤทธิ์ยิ่งมีแต่ตายแน่อ้ายหนูเดี๋ยวก่อนนั่นมันเปลวเพลิงที่แท้จริงรับมือเปลวเพลิงพระดอกบัวแหงความเกรี้ยวโกรธเอาข้าผันไหมล่ะท่านหัวหน้าหุบเขา กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ Siri ด้วยนะครับ